เล่าเรื่องผีดุ บุญพาวาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้กลับมาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ วันนี้เสนอเรื่อง เจ้าป่า ตอนที่หก บทที่สิบเจ็ดถึงสิบแปด ประพันธ์โดยลูกคนเดียว เล่าโดยช่องเล่าเรื่องผีดุ ตอนที่หก ตอนน้ำป่ามฤตยู เจ้าป่า บทที่สิบเจ็ด ประพันธ์โดยลูกคนเดียว เล่าโดยช่องเล่าเรื่องผีดุ แสงแดดส่องลอดหมอกจางๆ ซึ่งปกคลุมไปทั่วป่า คณะสำรวจทุกคนตื่นกันหมดแล้ว แม้แต่กฤษดาที่ดูเหมือนว่าจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนอาถรรพ์ไม่ได้เลย เขายังคงยิ้มอย่างร่าเริงกับกลุ่มเพื่อนนักวิจัยด้วยกัน ด็อกเตอร์ดิลกมองอาการนั้นอย่างสงสัย แต่ไม่ได้ปริปากพูดออกมา ผิดกับเจรกาที่อดรนทนไม่ได้ ช่วงหนึ่งของการจัดเก็บกระเป๋าสำหรับเดินทาง หญิงสาวจึงตรงเข้าไปเพื่อพูดคุยกับหัวหน้าของหล่อน อาจารย์คะ อาจารย์ว่ามันแปลกหรือเปล่า ที่กิจจำเรื่องเมื่อคืนไม่ได้ ด็อกเตอร์สูงอายุยิ้มให้อย่างปราณี ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าเรื่องเมื่อคืนเป็นไปอย่างที่ผู้ช่วยกับลูกน้องเล่า ช่วงที่กฤษดาหายตัวไป เขาไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ถูกพลังงานบางอย่าง ครอบครองร่างกายอยู่ต่างหาก คงเหมือนกับว่าเขาหลับไปเท่านั้น หล่อนพยักหน้าแล้วเหลือบมองเพื่อนชายอีกครั้ง หัวหน้าคณะจึงพูดต่อว่า แต่ก็ดีแล้วไม่ใช่หรือ ที่กฤษดาจำเรื่องเหตุการณ์ต่างๆไม่ได้ คุณไม่ต้องมากังวลเรื่องที่เกิดขึ้นหรอกเจรกา เรื่องไหนผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป เรายังมีงานหนักรออยู่ข้างหน้าอีกมาก ดวงตาของดอกเตอร์ดิลกเต็มไปด้วยประกายมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า หญิงสาวยิ้มรับแล้วผละออกมาเพื่อเก็บของของตัวเอง อัคนีเดินเฉียดผ่านหล่อนไป เขายิ้มมุมปากให้กับหญิงสาวเล็กน้อย คณะสำรวจพร้อมออกเดินทางอีกครั้งเมื่อเวลาแปดนาฬิกาตรง ศุภฤกษ์นำทุกคนเดินตามริมห้วยเสือข้ามมาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆ จนกระทั่งอากาศคลายความเย็นกลายเป็นความอบอ้าวของหน้าแล้ง หนทางริมน้ำเต็มไปด้วยหินก้อนใหญ่น้อย สลับกับพุ่มไม้เตี้ย และไม้ยืนต้นขนาดเล็ก นานครั้งจึงพอมองเห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีรากพูพร บางครั้งพิทักษ์ป่าร่างสูงใหญ่ ก็นำทุกคนเข้าไปในป่ารกรื้อเต็มไปด้วยดงหนามและเถาวัลย์ แต่จากการสังเกตของเจรกาพบว่าศุภฤกษ์ยังคงยึดเอาด่านช้างเป็นหลักในการเดินเสมอ น้อยครั้งที่เขาจะออกนอกเส้นทาง นอกจากที่เจอไม้ล้มขวางทางจนไปไม่ได้เท่านั้น ออกแรงเดินฝ่าดงดิบจนเหงื่อซึมแผ่นหลัง พิทักษ์ป่าหนุ่มใหญ่ก็ยึดเอาริมห้วยตอนหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะร่มรื่นด้วยไม้ยืนต้นสูงใหญ่เป็นจุดพักชั่วคราว ธานีซึ่งเดินข้ามฝั่งห้วยเพื่อหาที่ส่วนตัวในการทำธุระ รีบเร่งกลับมาหาอัคนีด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขาลากแขนออกจากผู้ช่วยหนุ่มให้ออกห่างจากคนอื่นๆ แล้วจึงรีบรายงานสิ่งที่ตัวเองพบเห็น ผมเจอรอยวางแคมป์ห่างจากชายน้ำฝั่งนู้นประมาณยี่สิบเมตรครับผู้ช่วย พวกพรานหรือ อัคนีพูดเสียงต่ำ ธานีผงกหัวรับ น่าจะใช่ครับ เพราะว่านอกจากพวกเราแล้ว แถวนี้ก็ไม่มีชุดอื่นที่ออกลาดตระเวนอีก เรียกพี่ศุภฤกษ์มาหาผมหน่อย แล้วเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปดูด้วยกัน ครับ เขารับคำแล้วผละไป ทิ้งให้ผู้ช่วยหนุ่มยืนกอดอกนิ่งอยู่คนเดียว เสียงเหยียบกิ่งไม้หักเรียกให้ชายหนุ่มละสายตาจากผิวน้ำไหล เขาหันไปเจอกับสายตานิ่งๆของเจรกา ซึ่งจับจ้องมองมาอยู่ก่อนหน้าแล้ว เจอรอยพรานงั้นหรือ ใช่ เขาตอบสั้นๆ แล้วก็พยายามไม่สนใจหล่อนอีก เจอตรงไหนอะ ฝั่งนู้น แล้วนายจะเอายังไง เดี๋ยวไปดู ฉันไปด้วย ไม่จำเป็น คุณไปพักก่อนเถอะ ยังต้องเดินทางอีกไกล หล่อนเงียบชั่วครู่ แล้วพูดหนักแน่นว่า ฉันไปด้วย อัคนีหันมามองด้วยความหัวเสียเล็กน้อย เขากำลังจะอ้าปากพูดบางอย่าง ศุภฤกษ์กับธานีก็เดินตรงมาหาอย่างรวดเร็ว หัวหน้าชุดลาดตระเวนสะพายปืนลูกซองด้วยท่าทางทะมัดทะแมง ไปกันครับผู้ช่วย อัคนีพยักหน้ารับ บอกธานีนำทาง ทั้งหมดเดินลุยข้ามห้วยตื้น ตัดขึ้นยังทางด่านเล็กๆ ฝั่งตรงกันข้าม โดยไม่มีใครในคณะสนใจ นอกจากด็อกเตอร์ดิลกเพียงคนเดียว ส่วนเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าคนอื่น รับรู้หมดแล้วจากการกระซิบบอกของธานี ร่องรอยของแคมป์พักแรมนั้น อยู่ภายใต้เงาครึ้มของต้นยางใหญ่ สลับกับต้นตะเคียน สิ่งแรกที่สะดุดตาของอัคนีคือ คือรอยตัดฟันกิ่งไม้ เขากวาดสายตามองรอบด้าน แล้วจึงพบกับฟืนสีดำสามสี่ท่อน ในลานย่างเนื้อ ซึ่งพบซากหลงเหลือของตัวอะไรบางอย่าง ผู้ช่วยหนุ่มก้าวไปยังบริเวณนั้น โดยมีหญิงสาวตามติดเป็นเงาตามตัว ส่วนศุภฤกษ์กับธานีก็กระจายตัวตรวจร่องรอยอื่นๆ เจรกาทรุดตัวลงนั่งพิจารณาซากดำๆ แล้วหันมามองด้วยสายตาสงสัย ชายหนุ่มขมวดคิ้ว พยายามมองดูอย่างละเอียด แต่ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ ตัวอะไรอ่ะ นายพอดูออกไหม เขาส่ายหน้า ไม่รู้สิ แต่เดาว่าคงเป็นพวกเก้งหรือกวาง เนื้อกวางครับผู้ช่วย ศุภฤกษ์พูดเสียงเรียบพร้อมเดินเข้าหา เขาชี้มือไปทางด้านหลังในพุ่มไม้รกทึบใกล้ริมห้วย ผมเจอซากอะไรอยู่ใกล้ห้วยครับ พวกเขาพยักหน้าแล้วหันมองหน้าของเจรกา หญิงสาวสบตาก่อนพาตัวเองเดินไปยังตำแหน่งพิทักษ์ป่าร่างใหญ่บอก หล่อนขมวดคิ้วแน่นเมื่อเริ่มได้กลิ่นเหม็นเล็กน้อยลอยตามลมมา แล้วหญิงสาวก็มองเห็นกวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นได้อย่างถนัดตา ร่างของมันเริ่มขึ้นอืด เลือดสีคล้ำหยดอยู่รอบบริเวณกองเล็กๆกองใหญ่ เจรกามองหัวของสัตว์ป่าที่น่าสงสารตัวนั้น แล้วต้องบอกกับตัวเองว่ามันคงเจ็บปวดไม่น้อย เมื่อต้องเผชิญกับความตาย แล้วหล่อนก็ลืมตาโพลงอย่างตระหนก เมื่อเห็นตาที่เบิกโพลงของมันกระพริบ แล้วซากกวางก็หันมามองหน้าของหล่อน มันส่งเสียงร้องดังเสียดหู พร้อมทั้งคำพูดที่หลุดออกมาเป็นเสียงผู้ชายว่า พวกมนุษย์อย่างพวกเจ้า ช่างชั่วร้ายนัก ซากกวางตัวนั้นกระโจนเข้าใส่หล่อน เจรการ้องกรีดดังลั่น แล้วเซล้มไปปะทะกับแผ่นอกกำยำของใครสักคน หล่อนหันกลับแล้วซบกับแผ่นอกนั้น พลางชี้มือไปทางซากกวางโดยไม่มอง ปากก็พึมพำออกมาว่า กวางตัวนั้นมันพูดได้ มันบอกว่ามนุษย์ช่างชั่วร้ายนัก มันเป็นกวางผี มันยังไม่ตาย เสียงที่ทุ้มนุ่มดังขึ้นที่ริมหูของหล่อน พร้อมกับอุ้มมือแข็งแกร่งนั้น คว้าที่ต้นแขนอย่างแรง ทว่าแฝงไปด้วยความอ่อนโยน ใจเย็นครับคุณกระต่าย ไม่มีอะไรหรอก คุณแค่ตาฝาดไป อัคนีนั่นเองที่หล่อนใช้เกราะกำบังอยู่ในขณะนี้ หญิงสาวผงะตัวออกจากอกของเขา ดวงหน้าซีดเซียวนั้นแดงซ่านด้วยความเอียงอาย หล่อนเงยหน้ามองสบตาซึ่งไม่แสดงอาการใดทั้งสิ้นของทั้งคู่ เขาพูดต่อมาอีกว่า ผมว่าคุณกลับไปพักรวมกับพวกคุณฝั่งตรงนู้นดีกว่าครับ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง ครั้งนี้หญิงสาวพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง หล่อนอดไม่ได้ที่จะมองซากกวางอีกครั้ง มันยังคงเป็นซากกวางตัวเดิมที่นอนตายเหมือนครั้งแรกที่หล่อนมองเห็น ไม่มีท่าทีว่าจะออกมาขยับตัวแม้แต่น้อยเลย เจรกาเงยหน้ามองบรรยากาศที่เริ่มมืดครึ้มลง แล้วกึ่งเดินกึ่งวิ่งกลับไปที่ฝั่งตรงกันข้ามอย่างรวดเร็ว อัคนีมองตามหลังหญิงสาว แล้วก็ตรวจสอบร่องรอยโดยอย่างรอบคอบ เขาพอบอกได้ว่ากวางตัวนั้นถูกยิงอย่างเฉียบขาดบริเวณก้านคอนัดเดียวเท่านั้น คนยิงจะต้องมีฝีมือ และใจที่นิ่งพอสมควร สุภเลิกซึ่งตามหลังมาพูดขึ้นเมื่อเห็นซากกวางนั้น ต้องเป็นคนที่ยิงแม่นมากครับผู้ช่วย อืม แล้วพี่คิดว่ากี่วันแล้ว ผมคิดว่าไม่เกินสามวันครับ แล้วรอยพวกนี้มันไปทางไหนล่ะพี่ ผมเห็นรอยพวกเขานั้นเดินไปตามด่านช้างออกไปทางหลังแคมป์ แล้วเราก็ต้องไปทางนั้นด้วยหรือเปล่า ลูกน้องของเขาสั่นหัว ไม่ครับ เรายึดเอาตามลำห้วยเป็นแนว แล้วเดินไปเรื่อยๆ ก่อนจะวกตัดขึ้นเขา แล้วลงทุ่งดับพรานเลยครับ แล้วเส้นที่พวกนั้นใช้ มีแหล่งโป่งหรือแหล่งน้ำให้พวกมันซุ่มยิงสัตว์ได้ไหม ก็พอมีไปตลอดทางนั่นแหละครับผู้ช่วย อัคนีหยุดคิดไตร่ตรองรอบคอบ แล้วเส้นนั้นไปทุ่งดับพรานได้ไหมพี่ ได้ครับ เขามองหน้าของหัวหน้าตัวเองแล้วพูดต่อว่า ผู้ช่วยคิดว่าพวกนั้นจะไปทุ่งดับพรานหรอครับ แค่ลางสังหรณ์น่ะพี่ ผู้ช่วยหนุ่มหันมามองสุภเลิกด้วยสายตาแข็งกร้าว เราจะไปตามทางของเรา เพราะภารกิจของเราคือการสำรวจ อันตรายเกินไปที่จะตามรอยพราน อีกอย่างมันล่วงหน้าเราไปหลายวันแล้ว บางทีมันอาจจะออกจากป่านี้ไปแล้วก็ได้ แต่ถ้าบังเอิญว่าเราไปเจอมันในเส้นทางข้างหน้า อัคนีหยุดพูด ส่วนพิทักษ์ป่าร่างใหญ่มีสีหน้าเคร่งเครียด พวกเขาทั้งคู่รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากทั้งสองฝ่ายพบเจอกันท่ามกลางป่าดิบดงดำ ไร้ผู้คนแบบนี้ ผู้ช่วยหนุ่มมองไปยังซากกวางอีกครั้ง ด้วยสมองอันหนักอึ้ง ลำพังเขากับลูกน้องยังพอที่จะเอาตัวรอดในสถานการณ์อันตรายนั้นได้ แต่กับคณะสำรวจแรดนั้น อัคนีถอนหายใจอย่างหนักหน่วง การสำรวจครั้งนี้ อันตรายและลี้ลับเกินกว่าที่เขาจะคาดคิด เจ้าป่า บทที่สิบแปด ประพันธ์โดย ลูกคนเดียว อ่านโดย ช่องเล่าเรื่องผีดุ ทั้งหมดออกเดินทางตามด่านช้าง เลียบลำห้วยเสือข้าม ภายใต้บรรยากาศที่มืดครึ้มลงอย่างน่าประหลาด เสียงลมพัดกรรโชกแรง จนศุภฤกษ์ต้องเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆดำก้อนใหญ่เคลื่อนตัวอย่างช้าๆ ปิดบังแสงตะวัน สงสัยจะมีพายุ ใครสักคนหนึ่งพูดขึ้น พิทักษ์ป่าสูงใหญ่ออกเดินนำต่อไปโดยไม่ได้พูดหรือตอบอะไร หลายครั้งเขาต้องใช้มีดเดินป่าคมกริบฟันเถาวัลย์และกิ่งไม้ขวางหน้า อีกเกือบครึ่งชั่วโมงต่อมา ฝนหยดแรกเริ่มโปรยปรายก่อนจะหนักขึ้นเรื่อยๆ อัคนีเร่งเดินตัดหน้าคนอื่นจนถึงตัวของคนนำทาง พี่สุภเลิก ผมว่าหาที่หลบฝนกันก่อนเถอะครับพี่ เขาเพียงพยักหน้าแล้วเบนออกจากด่านช้างแล้วขึ้นไปบนเนินเขาด้านซ้ายซึ่งพอจะเห็นว่ามีเพิงหินตื้นๆพอที่จะอาศัยหลบฝนได้ ห้านาทีต่อมาทุกคนก็เข้ามายืนตัวสั่นด้วยความหนาวเย็นในร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ภายในร่มเงาของหินใหญ่ เสียงฟ้าคำรามดังสะเทือนไปทั้งผืนป่า จนเจรกาอดไม่ได้ที่จะสะดุ้งเล็กน้อย หล่อนมองฝนที่ดูเหมือนว่าจะตกหนักมาก จนดูเหมือนว่าฝนทั่วทั้งโลกจะมารวมกันอยู่ในป่าอาถรรพ์แห่งนี้ อัคนีกำลังมองดูระดับน้ำในห้วยเสือข้าม ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความกังวลใจ กระแสน้ำเชี่ยวกรากจนขุ่นเป็นสีแดง โคลนไหลทะลักจนท่วมมิดริมห้วยแล้ว เขาหันไปตะโกนบอกสุภเลิกซึ่งมีสีหน้ากังวลใจไม่ต่างกัน ผมว่าเราขึ้นไปสูงอีกหน่อยดีกว่าพี่ ตรงนี้มันอันตรายครับ ได้ครับผู้ช่วย เขาตอบพร้อมขยับตัว แต่กลับมีเสียงตะโกนอย่างตกใจดังมาจากทางด้านขวาของเพิงหิน ซึ่งพวกนักวิจัยหนุ่มนั้นกำลังนั่งพักกันอยู่ ทั้งคู่หันมองตามเสียงนั้นแล้ว เห็นว่าหลายคนกำลังลุกขึ้นยืนแล้วชะโงกมองไปยังหินเนินลาดต่ำ อัคนีรีบเดินไปหาแล้วถามเสียงดังแข่งกับเสียงฝนว่า มีอะไรกันครับคุณวิโรจน์ ชาญชัยชิงตอบพร้อมชี้มือไปทางด้านหน้านั้น ตะขาบครับผู้ช่วย ตะขาบจำนวนมากเหลือเกินกำลังเดินขบวนกันขึ้นมาที่นี่ครับ ผู้ช่วยหนุ่มมองอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วก็ต้องตัวชาด้วยความกลัวปนความขยักแขยง ตะขาบป่าสีแดงคล้ำตัวโตจำนวนมหาศาลนับไม่ถ้วนกำลังเคลื่อนที่อย่างว่องไวขาจำนวนมากของมันพุ่งตรงมาทางที่ผู้คนกำลังหลบฝนอยู่ แนวหน้าของกลุ่มตะขาบนั้น โผล่พ้นหินจนไม่เกินห้าเมตรก็จะเข้าสู่ร่มเงาของเพิงหินแล้ว อัคนีรีบไล่กลุ่มนักวิจัยให้ไปรวมอยู่อีกฝั่งของเพิงหิน ฉลองซึ่งยืนนิ่งอยู่ข้างเขากระทืบตะขาบตัวแรกด้วยรองเท้าผ้าใบสีดำมันดิ้นขลุกขลักอยู่นานก่อนจะนิ่งเงียบไป เอาไงดีครับผู้ช่วย อัคนีเองจนปัญญาที่จะจัดการกับกองทัพตะขาบจำนวนมหาศาลนั้น ทุกคนในคณะรู้สึกถึงภัยคุกคามนั้นแล้ว ด็อกเตอร์ดิลกเดินอย่างรีบร้อนมาหยุดยืนข้างกายเขาอีกคน ส่วนเจรกาอุทานออกมาด้วยความสยดสยอง อีกไม่ถึงหนึ่งเมตร กองตะขาบจะถึงตัวทุกคนแล้ว ธานีกับประสิทธิ์ใช้ไม้ขนาดใหญ่ฟาดและปัดให้พวกมันพ้นออกไป แต่เหมือนว่ากลับยิ่งเพิ่มความว่องไวในการเดินของพวกมันขึ้นอีก คณะสำรวจค่อยๆถอยไปยังอีกฝั่ง ทำให้สามารถทิ้งระยะห่างระหว่างตะขาบพวกนั้นได้อีกสักพัก เอาไงดีผู้ช่วย คงต้องหาที่หลบฝนไหมครับด็อกเตอร์ ตะขาบมากเหลือเกิน คงจัดการมันไม่หมด เขาเหลือบมองตะขาบ ซึ่งเริ่มจะยึดครองพื้นที่เพิงหินนั้นแล้ว พวกตัวที่อยู่ด้านหลัง ดูเหมือนจะตัวใหญ่และดุร้ายกว่าพวกแรกสักเท่าตัว เขาหันมาพยักหน้ากับดิลก รีบไปเถอะครับ แต่ยังไม่ทันที่ทุกคนจะขยับตัว ก็มีเสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง ต้นกระบากใหญ่ ห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตรไฟลุกพรึบ ด็อกเตอร์ดิลกหันมามองหน้าอัคนี ด้านนอกคือท้องฟ้าอากาศที่กำลังแปรปรวนอย่างถึงที่สุด ด้านหลังคือ ฝูงตะขาบมฤตยู ซึ่งกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ ตอนที่ทุกคนกำลังตัดสินใจไม่ถูกนั่นเอง ก็มีเสียงหัวเราะของผู้ชาย ดังก้องมาตามสายลม พวกเขาหันมอง แต่ก็ไม่พบที่มาของเสียงนั้น ฟ้าผ่าเปรี้ยงดังมาอีกครั้ง ท้องฟ้าสว่างวาบ จะเสี่ยงออกไปดีไหมผู้ช่วย ยังไม่ทันที่เขาจะตอบ ก็มีเสียงร้องดังเจ็บปวดมาทางด้านหลัง
โอ้ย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 
พอเขาหันกลับไปดูอีกที ก็พบกับเจ้าหน้าที่สามสี่คน
ออกไปมึงออกไปมึงออกไป
กำลังทำสงครามกับฝูงตะขาบอย่างจ้าละหวั่น สิริกุมขาแล้วเดินออกมาด้วยสีหน้าอย่างเจ็บปวด เขาตะโกนถาม ไหวไหมพี่ พอไหวครับผู้ช่วย แต่ถ้าเรายังไม่ไปคงหนักกว่านี้ มันมากันมากเหลือเกินครับ ธานี ประสิทธิ์ ฉลอง และวิเวก ใช้ไม้ตีทั้งกวาดฝูงตะขาบ แต่ก็เหมือนว่าพวกมันจะไม่มีวันหมดสิ้น ยังคงเดินดาหน้ากันเข้ามาอย่างไม่หวาดหวั่นต่อความตาย ด็อกเตอร์ดิลกเองมองภาพนั้นด้วยความหนักใจเช่นกัน แล้วเจ้าหน้าที่เหล่านั้นก็ตะโกนร้องกันมาอย่างตกใจอีกครั้ง ดูเหมือนว่าคราวนี้จะตกใจยิ่งกว่าตอนตะขาบบุกเสียอีก จงอาง ฝูงจงอางกำลังตรงเข้ามาที่นี่แล้ว ทุกคนหันมองและต้องสยองไขสันหลังเมื่อมองเห็นร่างสีดำปราดเปรียวของงูจงอางเกือบสิบตัวเลื้อยผ่านดงไม้อย่างรวดเร็ว แต่ละตัวขนาดไม่ต่ำกว่าสามเมตรขึ้นไป จุดมุ่งหมายของงูมหาภัยนั้น ก็คือเพิงพักแห่งนี้เช่นเดียวกันนั่นเองทำให้อัคนีตัดสินใจทันที ไป สุภเลิกกึ่งวิ่งกึ่งเดินฝ่าฝนหนักออกไปเป็นคนแรก ก่อนที่ทั้งคณะจะผงะตัวออกจากเพิงหินนั้นอย่างรวดเร็ว เสียงฟ้าคำรามดังกึกก้องสลับกับเสียงหัวเราะอย่างพอใจ
ฮ่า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 
ดังแว่วอยู่ในอากาศ ทุกคนเร่งฝีเท้า ตามการนำของพิทักษ์ป่าร่างใหญ่ เขาพยายามพาคณะสำรวจขึ้นที่สูง เพื่อให้พ้นภัยอันตรายจากน้ำป่าที่ดูว่าจะมาอีกไม่ช้า จะถล่มป่าลุ่มต่ำ บริเวณริมห้วยเสือข้ามแน่นอน ฝนยังคงตกหนักและดูเหมือนว่าจะตกหนักขึ้นอีกเรื่อยๆ อย่างไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหรือเบาลงเลย เสียงฟ้าคำรามกึกก้อง ตอนนี้ทั้งคณะมีสภาพไม่ต่างกับคนที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แล้วฟ้าก็ผ่าเปรี้ยงลงมาอีกครั้ง กิ่งของสมพงต้นใหญ่หักสะบั้นลงห่างจากด็อกเตอร์หัวหน้าคณะไม่ถึงสองเมตร โชคดีที่วิโรจน์ซึ่งเดินตามหลังจากด็อกเตอร์ดิลกไวพอที่จะดึงร่างสูงใหญ่นั้นออกมาได้ทันเวลา อัคนีโจรเข้ามาซักถามโดยด่วน เมื่อเห็นทุกคนปลอดภัยอยู่แล้ว จึงบอกให้สุภเลิกเร่งหาที่หลบฝนให้ปลอดภัย เพราะว่ายิ่งอยู่ใต้ร่มไม้เท่าไหร่ ยิ่งอันตรายเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น สุภเลิกพาทุกคนปีนป่ายตามทางลาดชันที่ลื่น ด้วยใบไม้ซึ่งชุ่มน้ำด้วยน้ำฝน โดยมีจุดมุ่งหมายคือสันเขาที่อยู่ห่างไปประมาณ ห้าถึงหกสิบ เมตร หลายคนเหนื่อยอ่อนล้าเห็นได้ชัด โดยเฉพาะกฤษดา เขาหยุดยืนหอบหายใจหนักหน่วง หลังจากลื่นลงมาก้นกระแทก อัคนีคอยสังเกตอาการของทุกคนอย่างกังวล เขายืนหยุดข้างนักวิจัยหนุ่ม เป็นยังไงบ้างคุณกฤษ พอไหวไหมครับ กฤษดาไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าทีๆ แล้วพยายามก้าวเท้าหนักอึ้งขึ้นเนินชัน ผู้ช่วยหนุ่มมองตามอย่างเป็นห่วง เขารู้ดีว่ากฤษดาประสบกับเหตุการณ์ร้ายจนร่างกายแทบจะไม่ได้พักผ่อน แข็งใจอีกนิดนะครับคุณกิต ใกล้แล้วครับ เขามองเลยไปทางด้านหน้า เห็นร่างบอบบางของเจรกากำลังเดินขึ้นทางชันนั้นอย่างว่องไว หญิงสาวไม่มีท่าทางแสดงความเหนื่อยอ่อนเลยแม้แต่น้อย หรือต่อให้หล่อนเหนื่อยมากขนาดไหน หล่อนก็เก็บงำอาการได้ดีเหลือเกิน อึดเกินกว่าคิดไว้ในตอนแรกเสียอีก อัคนีพูดในใจก่อนจะสาวเท้า ตามร่างป้อแป้ของกฤษดาขึ้นไป อีกไม่เกินยี่สิบเมตรจะถึงสันเขานั้นแล้ว ทุกคนก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าขึ้นอีกครั้งพร้อมกัน นั่นเอง ก็มีเสียงน้ำป่าดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงต้นไม้ที่ถูกแรงน้ำพัดจนหักโค่นลง อัคนีมองตามเสียง เขาเห็นมวลน้ำสีแดงเข้มจำนวนมหาศาลกำลังมุ่งตรงมาที่ทางคณะสำรวจ ในน้ำซึ่งดูเหมือนคลื่นยักษ์เต็มไปด้วยเสียงไม้ ตอไม้ หรือกระทั่งต้นไม้ขนาดใหญ่ นอกจากนั้นเขายังสาบานกับตัวเองว่ายังมองเห็นสัตว์ป่าจำพวกกวาง เก้ง หรือแม้แต่เสือดาวลอยตามน้ำป่ามาด้วย สุภเลิกและฉลองเป็นสองคนแรกที่ถึงสันเขาได้โบกไม้โบกมือเร่งให้ทุกคนรีบปีนกันขึ้นมาเพื่อให้พ้นภัยอันตรายที่จะใกล้ถึงตัว แต่ทว่าไม่ทันเสียแล้ว คลื่นน้ำลูกแรกปะทะเข้ากับวิเวก ประสิทธิ์และสิริอยู่ต่ำลงไป ทั้งสามคนหลุดลอยตามน้ำหายไปในพริบตา อัคนีตะเกียกตะกายอย่างรวดเร็วเท่าที่กำลังของเขาจะพาตัวเองไปได้ ส่วนคนอื่นก็หนีตายไม่ต่างจากพวกเขานัก แต่น้ำป่ามฤตยูไม่ให้โอกาสใครมากถึงขนาดนั้น มวลน้ำลูกที่สองตามมาอย่างรวดเร็วผิดกับครั้งแรก ครั้งนี้คลื่นน้ำสีแดงโคลนนั้นมีขนาดใหญ่กว่าเดิม อัคนีทำได้เพียงตะโกนเตือน ตอนที่น้ำซัดเข้าหาตัวของเขา ผู้ช่วยหนุ่มหมุนคว้างอย่างไม่รู้ทิศทาง บางครั้งเขาก็จมหายไปกับสายน้ำที่เกรี้ยวกราด บางครั้งเขาก็ทะลึ่งตัวขึ้นมาสูดอากาศเหนือน้ำก่อนถูกดูดกลับไปอีกครั้ง เขาจำได้ว่าเห็นหน้าตื่นตระหนกของชาญชัย พร้อมเสียงร้องอย่างตกใจของวิโรจน์ครั้งหรือสองครั้ง ก่อนที่ความรู้สึกทั้งหมดจะเงียบหาย เมื่อของแข็งบางอย่างสัมผัสเข้ากับศีรษะโดยแรง โลกทั้งโลกหยุดหมุน แล้วภาพทั้งหมดก็เลือนหายไปเหมือนแสงเทียนที่โดนพัดดับ